ครับผมตอนนี้เวลาตีห้าเกิงครับผม ตีห้าเกิงแล้วครับ ออก จากตัวเมืองพะเยามาตั้งแต่ตีสี่สี่สิบ ก็นะตีห้าครับออกพะเยามาตั้งแต่ตีห้าแล้วครับผม เดี๋ยวจะไปปางปูเลาะนะครับ เดี๋ยวปาไปแอวปางปูเลาะครับผม เดี๋ยวขึ้นเข้าแยกหน้านี่ก็ถึงแล้วครับ เข้าแยกหน้า เดี๋ยวป้ากันครับผม เดี๋ยวผมพาไปแอวครับ ฮะ
ไม่ใช่พามาเที่ยวแล้วพามาหลงครับ
เอาพามาหลงกะ
ตอนนี้กำลังหาเส้นทางกลับอยู่นะครับ
อัศนีกะ
ครับผมอัศนีพามาหลง
มัน
อัศนีพาเที่ยวครับอัศนีพาเที่ยว
วันนั้นก็ฟ้าหลงเมืองแปะ
พาหลงเมืองแพร่มาแล้วหนึ่งรอบนะครับ
จังหวัดพะเยา
เอาเอาแล้วครับเอาแล้วสับสนแล้วครับเรื่องไม่ดีสับสนแล้วนะครับไม่รู้ทิศแล้วนะครับ โอ้
ทำประกายเพศอยู่ลำปาง
ไปลำปางอีกแล้วนะครับ คงจะไม่รอดนะครับ
เดี๋ยวเราไปไปวิวก่อนบ้านวิวอยู่ไลน์นี่อยู่ไหนแล้ว
เออจุดชมวิวกันปะ
ไปขอพระอาทิตย์ขึ้นก่อนครับ
คือบนนี่นะชัวร์นะ
วิวอยู่ไหนก็เฟรม
อันอัศนีออกไปบนนี่วะครับ
ว่าลายนี้ก้า เดี๋ยวนี้เขาอยู่ไหนเดี๋ยวนี้
แต่ป้ายมันจี้ไปตรงพูน
อาสนีป้ายจี้ไว้เฮ้ก้า
ตัวนี้อ่ะป้ายผาแดงเนี่ยจี้ไปพูน
จะไปผาแดงนะครับ
ครับสถานการณ์ตอนนี้เริ่มสับสนแล้วนะครับ
ไปจุดชมวิวก่อนไปขอพระอาทิตย์ขึ้นก่อน
ตอนนี้กำลังเดินหากันแล้วครับเผื่อๆไม่เอารถขึ้นแล้วเดินขึ้นเอาครับตอนนี้
เอาอาสนีว่ะเอา มีอาสนีแล้วหายห่วงอยู่แล้ว
เขาจะไปผาแดงนะเดี๋ยวนี้ จุดชมวิวมันอยู่ผาแดงใช่ไหม
ถามมันพอละ
พูดว่าไหน
ผาแดงทางขึ้นมันโหดอยู่นะ
วิวอยู่
เอาเอาอาสนีว่ะเอา ไปตั้งไหนเดี๋ยวนี้
บางพูดเราก็ผาแดงคนละตีกันนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่ปางปุเลาะนี่
ไปตั้งไหนอาสนี
อาสัต
<laughs>
ยกหัวเลย
จี้ไปตั้งพูดแล้วเดี๋ยวนี้
ก็โผล่ก่อนก็ก็โผล่ไปทางนี้ก็โผล่อัศนีจะเป็นเพศ
<laughs> อาสนี เอามาเจอทางตันแล้วครับอัศนีไปไหนต่อ <laughs> อันนี้ทางตันละ <laughs> ตอนนี้อยู่ไหนครับพี่
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะครับ
อ๋อ
ครับตรงนี้เราจะขึ้นไปแล้วเราจะเดินทางเลาะ เลาะตามมันแนวทางธรรมชาตินะเนาะขึ้นไปที่ผาแดงนะครับ
เอาพูดหมด อ๋อ
เนี่ยโอ้ ที่เราอยู่ตรงนี้นะครับเราจะเลาะขึ้นไปนี่
อ๋อ เดี๋ยวนี้เขาอยู่ไหนก็
อยู่บ้านป่าเมียงครับอยู่ตรงนี้
อ๋อ
เนาะอยู่ตรงนี้
เออบรรยากาศครับผม พีเอ็มอัพอาราบิกาอยู่ตรงไหน
อะไรพิกาอยู่ฝั่งปูนครับผม
สองพูนกะ
ครับฝั่งปูน
อ๋อเอสเปรสโซ่เหรอ
เอ็มโซอยู่ฝั่งนี้ครับเอ็มโซอยู่ฝั่งนี้ครับ
นี่เอสเปรสโซ่อะ โอ้
ครับไม่ได้พันชั้นดีนะครับผม
กะ อูกาแฟครับผมแล้วนี่เนาะ
กาแฟ อันนี้น่าจะลาเต้ครับ
นะ
ครับน่าจะลาเต้
อ๋อนี่ผสมกันเนาะลาเต้เนาะ
ครับผสมกัน
นี่หาจะเอสเปรสโซ่เนาะดำนี่เนาะ
อันดำนี่แบบคั่วเข้มครับ
กะ
แบบเข้มข้นแบบคั่วเข้มครับอันดำนี่นะ
โอ้
กินแล้วตาเฟงเลย
เออบรรยากาศครับผม ตอนนี้อยู่ผาแดงครับ อ้าวใครจะกินกาแฟก็แก้วมามากเลย อันเป็นกาแฟยังเขาเขาเนี่ยยังกาแฟขี้ชะมดเนี่ยบ่ตัวกินแล้วหมาบลื้นแล้วก็บึดเลยขี้
นี่มันมะขามก็ไปมะขามคั่วกันนี่
ฮะ
มะขามคั่วกันนี่
กาแฟ
เม็ดมะขาม
โอ้ยโอ้ยสมาร์ท เสเส ผาแดง บรรยากาศเย็นๆครับผมตีปางปูเลาะครับ อันนี้ตอนตอนนี้อยู่ตีผาแดงครับผม รอพระอาทิตย์ขึ้นเนาะ
เวียดเขาต้องเอาติดตั้งกล้องมาแล้วเขา
เนาะ
ตั้งไว้แล้วก็เอาเนาะอาทิตย์ขึ้นมาเอาไปกอ
อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยาม วิวงามงามเมื่อนี้เปื้อนน้ำแต่ <laughs> เอาพี่มอมเป็นกาแฟขี้สมุดบ่ ตอนนี้เขาอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวเขาปุ่นกัน
มาต้องมาทางพี่
เดี๋ยวขึ้นไปบนเลยเดี๋ยวเขาตังตึกกินนะ
อ๋ออันนั้นต่างตึกตะกี้เหรอ
เขาลงไปกินกาแฟฮะ ไปกินลงย้อนสอน ย้อนสอน
ลงไหน
เอาละเปิด จี พี เอส ละแต่ละคนกับบ่ฮู้จักตีจักตังเนาะ เออยังมาเย็นนี่ ฟุกสมมติมาให้ไหน ซิด ซิด ฟุกต้องอูกำวันอูกำเปิ่นไล่มาบนอูเลย ฮะ เว้นมันเว้นเป็นลืออันนี้มันไม่ใช่ลือละ อันนี้ตากาแฟก็ครับ อ๋อเป็น เป็นกาแฟพันธุ์อะไรอย่างครับนี่ กาแฟพันธุ์อะไรนะครับนี่
อาราบิก้าค่ะ
อ๋ออาราบิก้าอ๋อ นี่ก็ครับติโป๊กนี่กะที่คุมนี่กะ อ๋อ โอ้นี่เหรอ เป็นอาราบิก้าทั้งหมดเลยใช่ไหมครับที่ในร้านเนี่ย
ค่ะ
อ๋อ อาราบิก้า เป็นกาแฟอาราบิก้า อ๋อ
ที่นี่ก็ได้ค่ะ
อ๋อจุดจุดชมวิวอีกไกลไหมครับ ไปจากจากนี้ไปที่ จะไปเนี่ย
เนี่ยเดินไป ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ค่ะถ้าเดินเดินขี่รถก็ได้
อ๋อ เอามอเตอร์ไซค์ไปก็ได้นะครับเนาะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ก็ใช่ที่นั่นก็ใช่
อ๋อครับ